เราก็ทำหน้าที่ครูเวรตอนเย็นครับปกติ ก็ได้ยกมือขึ้นครับแล้วก็เป่าให้สัญญาณนกหวีดครับ แต่ตอนนั้นก็คือเราก็ดูซ้ายดูขวาครับรถก็อยู่ห่างครับแต่ทีเนี้ยเราก็ดูแล้วครับว่ารถเขาไม่มีทีท่าว่าจะหยุดนะครับก็คือเขาเร่งเครื่องมาเร็ว นะครับ อันดับแรกเราก็กลัวครับเพราะว่าเราหันไปเห็นลูกศิษย์ของเราครับกำลังจะข้ามถนนแล้วรถไม่ได้เบรกให้เราเลย ก็เลยตัดสินใจครับว่าตัดสินใจตอนนั้นเลยว่าเราต้อง ให้ความปลอดภัยกับเด็กของเราก่อนครับโดย หนึ่งก็คือเราเอาตัวเราครับไปกันให้เด็กก่อนแล้วเมื่อกันได้เสร็จเราก็คว้าตัวเด็กครับเข้ามาอยู่ในจุดที่ปลอดภัยครับผม ครับผมเชื่อว่า เหตุการณ์ตรงนี้ครับไม่ว่าคุณครูท่านใดหรือใครครับที่อยู่ตรงนี้ครับก็ต้องทำเช่นเดียวกันครับผม เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นบ่อยครับผม แต่ว่าก็ จะมีการดูแลนักเรียนครับก็คือเราก็ให้สัญญาณเป่านกหวีดครับ เพียงแต่ว่าผู้ขับขี่ใช้รถใช้ถนนนะครับก็ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะฝากเรื่องความปลอดภัยของเด็กครับก็อยู่ใกล้สถานศึกษาก็ขี่ช้านิดนึงครับผม แล้วก็ เป็นไปได้ครับหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับก็อยากจะขอ เข้ามาดูแลความปลอดภัยช่วยกันนิดนึงครับเจ้าหน้าที่เทศกิจช่วยมาโบกรถให้ก็ได้หรือครับ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องอาจจะสนับสนุนครับเป็นสัญญาณข้าม ทางม้าลายครับผมขอบคุณครับ